ครับคืนสุดท้ายครับผม อยู่เป็นเพชรกติกานะครับ กับทีมงานดีเจ กับข้างขวาผมนะครับกับดีเจอะตอมบางพีนะฮะ ดีเจสุดหล่อเลยครับผม ซ้ายมือผมนะฮะ พี่เสื้อดำนะครับ IDPD นะครับผมเจต้นนะครับ ผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมนะครับดีเจไนนะครับผม สีไหนครับเดินข้างหน้านะครับสีไหนครับตากล้องมานะครับ เรามอบตรงนี้สติ๊กเกอร์นะฮะกับหลานเจ้าของ ปีกนะฮะ เราเป็นเกียรติมากเลยครับตรงนี้ฮะ ขึ้นมาเลยขึ้นมาพี่เล็กขึ้นมาเลยครับ สมองสิบล้อซิ่งปู่เจ้าสมิงมา มึงค่อยเอา สวัสดีด้วยนะครับผม กับสิบล้อซิ่งปู่เจ้านะฮะให้ลำโพงบอสวิก แอมบอสวิกนะครับแต่ยังไม่มีติ๊กเกอร์เลยนะครับ โอเค มาแล้วพี่ชาย ขอเสื้อได้ไหม เจนครับเจนครับมีใครขับมาหาครับ อาบูดีเจเลย จริงเปล่า